ถ้าเกิดว่าเรามีครูที่ดีช่วยแบบว่าทำให้เราอยากรู้อยากเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ โดยที่เราไม่ต้องบังคับรู้สึกสนุกกับการเรียนเนี้ยค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกกับการเรียนโดยที่เราไม่ต้องรู้สึกฝืนใจตัวเองในการเรียนภาษาไทยอะค่ะ
ครูภาษาไทยที่นักเรียนหลายต่อหลายคนปรารถนาอยากให้มีสักคนในโรงเรียนได้ปรากฏอยู่ตรงหน้านักเรียนโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมจังหวัดปทุมธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ คุณผู้ชม
สวัสดีครับ ชื่อฐภัทรสกรรจ์ ปุญญธรพัฒนากุลนะครับ ชื่อเล่นครูแอมครับ สอนวิชาภาษาไทยนะครับ โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมครับ เป็นครูมาแล้วปีที่สามย่างเข้าปีที่สี่ครับ
อาจารย์แอมเป็นคนที่ใจดีมาก แล้วก็ friendly มากเขาเหมือนรุ่นพี่คนนึงกับของเราเลยแบบ จริงๆเขาคือเขาเป็นครูแต่ว่าเขาให้ feel รุ่นพี่มากเพราะเขาแบบว่าสามารถให้คำปรึกษาต่างๆ ได้ แล้วก็สบายใจมากๆเลยได้อยู่กับเขา
เรียนของอาจารย์ก็จะมีกิจกรรมตลอดทุกคาบชอบมากๆแบบไม่ต้องมานั่งเฉยๆอาจารย์เขาก็จะคอยสั่งงานแต่ว่าถึงงานจะเยอะแต่ว่าเป็นงานที่เราอยากทำเพราะว่าเป็น งานที่มาจากกิจกรรมที่เราทำ
ก็จะเป็นแนว Active Learning นะครับ ก็คือจะให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมกับเรามากที่สุดนะครับในการจัดกิจกรรมนะครับ เพราะว่าการที่เด็กได้ลงมือปฏิบัติเนี่ยจะทำให้เขาเข้าใจเข้าถึง แล้วก็จดจำให้ได้นานที่สุด มันเป็นตัวตนของผม เพราะผมเป็นคนชอบคิดกิจกรรม แล้วเรารู้สึกว่าสมัยเราเรียนเนี่ย การที่เรามีส่วนร่วม หรือการที่ครูมาบรรยายเฉยๆเนี่ยมันน่าเบื่อมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่พอเราใช้ Active Learning ปุ๊บ เด็กต้องมีส่วนร่วมกับเรา คนเป็นครูเองก็ต้องคิดกิจกรรมว่าทำยังไงไม่ให้เด็กจับทางได้ ซึ่งมันเป็นงานที่ท้าทายมากนะครับ
สำหรับตัวหนูนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยหนูเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนภาษาไทยเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่าเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันต้องท่องจำอะไรอย่างเงี้ย แต่พอขึ้นม หก หรือม ห้า มาเนี่ยหนูได้มาเรียนกับครูแอมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าครูเขามีเทคนิคการสอนที่แบบสนุกอะค่ะทำให้แบบภาษาไทยอะเป็นเรื่องที่แบบสนุกไปเลยแบบไม่น่าเบื่อเลยอะค่ะ
เคยส่งจดหมายไหมนอกจากเคอรี่มันจะคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกันไหมเออนะทุกวันนี้เนี่ยจดหมายไม่ค่อยส่งแล้ว
ก็ประมาณสอง สองเทอมนะคะ เรียนกับครูแอมช่วงม ห้า กับม หกอะค่ะ ก็การเรียนกับครูแอมนะคะครูแอมมีเทคนิคการสอนที่ดีมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดสำเนียงต่างๆ เทคนิคการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้รู้สึกว่าภาษาไทยไม่น่าเบื่อค่ะ การเข้าเรียนแต่ละครั้งก็รู้สึกว่าอยากเข้าเรียนกับครูแอมค่ะ
หนูมองเขาว่าเขาไม่เหมือนครูอาจจะแบบไม่ได้หมายความแบบมันไม่ดีนะคะ มันเหมือนกับว่าเหมือนเขาเป็นเพื่อนเขาแบบคอยรับฟังอย่างนี้มากกว่าค่ะ เขาเป็นคนที่ฟังนักเรียนเขามีเหตุผลเขาเข้าใจเด็ก
เขาเป็นครูแบบที่หัวเราะบ่อยมากสอนบ่อยแบบสอนแบบสอนแบบสนุกมากๆยิ้มบ่อยอะไรเนี่ยพูดเก่งคือไม่เข้าใจตรงไหนก็แบบถามเขาได้ตลอดเลยครูเขาจะไม่ดุเลยค่ะเขาจะแบบ สนุกจริงๆนั่นแหละสนุกมากๆแต่ความสบายใจของเขานะคะแบบว่าเรียนก็แบบสนุกไปด้วยแบบชอบที่แบบเขามีกิจกรรมให้เล่นแบบทุกๆครั้งเลยที่เรียนแบบว่า เวลาจะเรียนแต่ละครั้งก็จะแบบอย่างเช่นถ้าแบบง่วงอยู่อะไรเงี้ยแล้วครูเขาเดินมาเขาแบบว่าทำให้เราตื่นได้เลยแบบภายในพริบตาเลยว่าครูคนนี้เข้ามาแล้วเอออยากเรียนกับเขาจังเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่เหรอนั่นทำไม
สองคะแนน
เขาคอยหาอะไรมาให้พวกผมเล่นตลอด คือมันไม่ได้แค่มีแค่งานจดนะครับ มีเหมือนงานแสดง งานคิดกิจกรรม มันเรียนแล้วมันสนุก มันลุ้นทุกคาบอะครับ ว่าวันนี้จะได้เรียนอะไรได้ทำอะไรครับ
หลักๆ ส่วนมากก็จะเป็นเกมครับไม่ว่าจะเป็นการดูเกมโชว์ต่างๆ แล้วเราเอานำมาปรับกับวิธีสอนของเรากับเรื่องที่เราต้องใช้ หรือว่าจะเป็นสถานการณ์บ้านเมืองอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามที่มันยังกำลังเป็นกระแสอย่างเงี้ยเราก็จะหยิบยกประเด็นเนี้ยมาเล่นกับเขามาใช้กับเขาเพื่อให้เขาเห็นว่าภาษาไทยมันไม่ใช่วิชาที่อยู่ในกรอบอยู่ในหนังสืออย่างเดียว มันอยู่การสื่อสารทุกชีวิตของเขาทุกช่วงชีวิตของเขาเขาต้องเจอภาษาไทยอยู่แล้ว
เมื่อครูแอมเลือกแนวทางการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาใช้ในห้องเรียนวิชาภาษาไทย ทำให้แต่ละปีครูแอมต้องคิดและสร้างสรรค์เกม ให้เหมาะสมกับบทเรียนที่จะสอนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ กิจกรรม ด้วยเหตุนี้ห้องเรียนของครูแอมจึงกลายเป็นห้องเรียนที่นักเรียนรอคอยเสมอ
ตอนนี้ที่เรียนกันอยู่คือเรื่องลิลิตเลงพ่ายครับ เพราะว่ามันเป็นการยกย่องตัวบุคคล เราก็จำตัวบุคคลแล้วก็มายกย่องว่าเขามีคุณสมบัติยังไง เขาทำคุณประโยชน์อะไรให้กับเราบ้าง หรือแบบสามารถส่งเสริมอะไรเรา
ตอนม สี่ ใช่ไหมคะ เรียนเรื่องมหาเวสสันดรชาดก ครูแอมก็จะให้ทำกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้ค่ะ ให้จับกลุ่มแล้วก็ตอบคำถามคล้ายๆกับในรายการแฟนพันธุ์แท้ค่ะ
แฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็คือผมต้องการที่จะมันทำได้ทั้งเป็นการก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียน ถ้าหลังเรียนคือขั้นสรุปความรู้ แต่อย่างล่าสุดคือใช้กับกิจกรรมก่อนเรียนนะครับ โดยสอนเรื่องเลลิตตะเลงพายนะครับ ซึ่งเป็นวรรณคดีที่ยอพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมองว่าเราจะทำยังไงให้เด็กสามารถเข้าถึงว่าคนคนหนึ่งจะเป็นวีรบุรุษ หรือได้รับการยอพระเกียรติได้เนี่ยจะทำอย่างไรดี ก็เลยเลือกใช้เกมแฟนพันธุ์แท้ โดยนำบุคคลสำคัญต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นครูในโรงเรียนนะครับ ศิลปิน วีรบุรุษ กษัตริย์ หรือว่าเป็นนักการเมืองต่างๆ ที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่รู้จักของเขาเนี่ยมาใช้ครับ โดยออกแบบเป็นเกมจิ๊กซอว์เกมถามตอบ ห้า วิ แล้วก็เกมคุณสมบัติครับ ให้มันมีความหลากหลายอยู่ที่ว่าผู้เรียนเนี่ยจะเลือกใช้กิจกรรมใดครับ
ก็ครูแอมเขาจะมีเหมือนกับว่ามี prop ในการสอนแบบว่ามีสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาเรียนก็เลยรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันใหม่ๆ ก็เลยจะรู้สึกว่ามันสนุกดี
ทำให้เข้าใจสิ่งที่ยากได้มากขึ้นค่ะ เพราะครูเขาก็อย่างที่บอกว่าครูเขามีหลักการสอนที่แบบทำให้เราสนุกไปด้วย แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยค่ะ
ก็คงเป็นบิงโกค่ะบิงโกก็คือครูเขาก็จะ ต้องเท้าความก่อนว่ามันจะมีกิจกรรมหนึ่งก็คือเพื่อนสอนเพื่อนนะคะเขาก็จะจับกลุ่มแบ่งกลุ่มเป็นภาษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เอาเกมนั้นมาโยงด้วยแล้วเขาก็จะมีควิซอะไรอย่างเงี้ยเก็บคะแนนประมาณนั้นแล้วถ้าใครชนะก็จะได้คะแนนบวกไป
เขาก็ให้เราได้ทำการ์ดนะคะ แล้วก็ตอบคำถามต่างๆที่อาจารย์ได้ถามนะคะ แล้วก็มีการสุ่มต่างๆด้วยนะคะ ให้แบบเพื่อนๆได้ร่วมกิจกรรมกันไม่ใช่แค่ว่าต้องมานั่งสอนอะไรอย่างนี้อย่างเดียวอะค่ะ
กิจกรรมบิงโกเพื่อนสอนเพื่อนเหมือนให้เพื่อนทำสื่อหรือแบบว่ากิจกรรมการสอนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ สอนกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนสอนเพื่อนเหมือนแต่ละกลุ่มจะมีเทคนิคในการบอก แตกต่างกัน แล้วหนูคิดว่ามันจำได้ง่ายขึ้นค่ะ
สารพัดกิจกรรม สารพัดเทคนิควิธีการที่ครูแอมเลือกมาใช้นั้นต้องแลกมาด้วยความทุ่มเทและความพยายามเป็นอย่างมาก แต่การที่สามารถพาวิชาภาษาไทยให้เข้าไปอยู่ในหัวใจของนักเรียนได้ นี่คือแรงผลักดันสำคัญ ที่ทำให้ครูแอมไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง
สำหรับตัวนักเรียนเลยนะครับทุกรุ่นที่ผมสอนมาเขาจะบอกว่าครูเนี่ยทำให้เขารู้ว่าวิชาภาษาไทยไม่ใช่วิชาที่น่าเบื่อทำให้เขารักที่จะเรียนภาษาไทยและที่สำคัญคือเขารอคอยว่าคาบนี้ครูจะมีอะไรให้เขาเล่นอีกครูจะมีกิจกรรมอะไรที่แตกต่างไปจากกิจกรรมเดิมๆซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับที่มันทำให้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ผมคิดกิจกรรมอยู่ทุกๆหน่วยการเรียนรู้เพื่อให้มันไม่ซ้ำไม่เหมือนเดิมแล้วก็แปลกใหม่เปลี่ยนไปให้เด็กเขารู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รอคอยที่จะเรียนกับเราครับ
ครูแอมเป็นครู ภาษาไทยคนแรกนะคะที่เปลี่ยนความคิดของหนูจากภาษาไทยที่หนูเนี่ยไม่ชอบเลยกลายเป็นว่าหนูอ่ะชอบภาษาไทยมากค่ะเพราะว่าได้มาเรียนกับครูแอมแล้วก็ความคิดกับภาษาไทยหลังจากนั้นก็คือชอบไปเลยค่ะเป็นเรื่องที่สนุกเลยก็ครูแอมก็เป็นครูที่ดีคนหนึ่งนะคะแล้วหนูก็ชอบครูแอมมากๆการที่ได้เรียนกับครูแอมเนี่ยมันทำให้เราได้เปลี่ยนความคิดใหม่ทำให้เราได้คิดว่ามีครูที่สอนดีอีกคนนึงทำให้เรารักการเรียนภาษาไทยมากขึ้นถึงแม้ว่าจะขึ้นมหาวิทยาลัยไปแล้วนะคะก็ยังคิดถึงครูแอมเหมือนเดิมค่ะเรียนภาษาไทยยังไงก็นึกถึงครูแอมอะค่ะ
เขาไม่มีอะไรให้เรากดดันค่ะ แล้วก็เวลาที่ เรารู้สึกตอบไม่ได้ อาจารย์เขาก็จะแบบ ดูปฏิกิริยาเราอะค่ะว่าเรารู้สึกกดดันเขาก็จะให้เพื่อนแบบเออ ไหนแบบช่วยเพื่อนตอบหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่
ก็ก็ดีนะคะมีกิจกรรมอะไรให้เยอะดีมันไม่น่าเบื่อเหมือนที่เราต้องเรียนหนังสือตลอดเวลา แล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้ลองค้นคว้าบ้างเพราะว่า เมื่อก่อนเราก็ทำแต่แบบฝึกหัดอะไรมันหนังสือเนื้อหามันก็อยู่ในหนังสือแต่พอเราเริ่มทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราพยายามมากขึ้นแล้วก็ติดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมีความสนใจในการเรียนมากขึ้น
พัฒนาค่ะ เพราะว่า คือปกติหนูเรียนภาษาไทยไม่ค่อยเก่งอะค่ะ แบบว่าพวกหลักภาษาอะไรอย่างนี้หนูจะไม่ค่อยถนัด แล้วก็พวก อ่าความรู้ต่างๆหนูจะแบบว่ามีไม่ค่อยเยอะอะค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนด้วย แต่ว่าเหมือนกับพอเรียนกับอาจารย์ครูแอมเนี่ย หนูก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็แบบว่าน่าเรียนมากขึ้น หนูก็เลยตั้งใจเรียนขึ้น แล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เหมือนกระตือรือร้นที่จะทำงานมากขึ้นครับ งานแบบถ้าเป็นอาจารย์คนอื่นผมก็แบบ เดี๋ยวค่อยทำกันแล้วกันแต่นี้งานเป็นงานอาจารย์แอมผมก็ เราเราก็อยากทำงานให้ดีเหมือนที่แก ตั้งความหวังไว้
ก็อาจารย์ก็จะมีงานเดี่ยวงานกลุ่มแล้วก็แบบพวกงานเขาจะสั่งแบบเปิดกว้างอะค่ะให้แบบเราใช้ความคิดของตัวเองเลยไม่มีผิดไม่มีถูก
ความจริงแล้วเทคนิควิธีการสอนที่ครูแอมเลือกมาใช้นั้น เป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยแง้มหัวใจของนักเรียนออกมาได้ แต่ปัจจัยที่ทำให้เครื่องมือนี้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพคือครู ครูที่พร้อมจะเปิดใจกว้าง ยอมรับและเข้าใจในธรรมชาติของนักเรียน ธรรมชาติของการเรียนรู้ จนเกิดเป็นห้องเรียนในฝันขึ้นมาในที่สุดครับ
สำหรับผมผมมองว่าห้องเรียนตอนนี้ผมเป็นห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนในฝันของผมแล้วผมโชคดีที่เจอนักเรียนที่น่ารักแล้วก็ที่ทำงานค่อนข้างโอเครับฟังความคิดเห็นของเรานะครับกล้าที่จะให้เราเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่เราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรวมถึงตัวนักเรียนเองเขาเปิดใจให้กับภาษาไทยเปิดใจให้กับครูผู้สอนผมก็เลยมองว่าห้องเรียนที่ผมเจออยู่ตอนนี้เป็นห้องเรียนที่น่ารักทุกห้องเรียนแล้วก็เป็นห้องเรียนในฝันแล้วครับไม่อยากพัฒนาอะไรครับแต่ว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยรักษามาตรฐานนี้ไว้ให้ได้มากที่สุดให้อยู่จนถึงเกษียณอายุราชการให้ยังมีไฟที่จะ จัดกิจกรรมให้มีแรงบันดาลใจที่จะคิดกิจกรรมอยู่ทุกๆวัน
นักเรียนเนี่ยมีความสุขในการในการเรียนนะครับชอบทำกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วย แล้วก็ส่งผลให้นักเรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ตามหลักสูตรที่กำหนดในในแต่ละคาบในแต่ละกิจกรรมนะครับ ก็กิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมที่จัดเนี่ยก็เป็นกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้หรือกิจกรรมที่ให้เด็กมีส่วนร่วมนะครับก็จะเกิดความสนุกสนานในการเรียนนะครับ ส่งผลให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะและ สมรรถนะที่สูงขึ้นนะครับ ตามที่หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดครับ
อาจากการทำงานด้วยกันมาหนึ่งปีกว่านะครับก็คือจะเห็นว่าจากเด็กม สี่ ขึ้นมาม ห้า นักเรียนมีการพัฒนาขึ้นเดิมจากที่อาจจะในเรื่องของระเบียบในเรื่องของความคิดอะไรเงี้ยครับเด็กก็จะมีในเรื่องของการทักษะในการวิเคราะห์มากขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นครับก็อยากให้ครูแอมคงเส้นคงวาในการสอนนะครับในการทำกิจกรรมแบบนี้ไว้เพื่อที่จะเป็นแนวทางเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆแบบนี้ตลอดไปครับ
เพื่อนหลายคนอาจจะไม่รู้จักเราถือโอกาสนี้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นใช่ไหม
ก็ ครูแอมแอมเคยเคยพูดไว้คำหนึ่งนะคะไม่จำเป็นต้องบินให้สูงเท่าคนอื่นไม่ต้องบินเหมือนใครด้วยแต่ให้ไปถึงจุดมุ่งหมายเดียวกัน ก็อยากจะฝากกับน้องว่าสิ่งที่น้องคิดอย่างเงี้ย มันส่งผลให้ ให้ ให้ถึงตัวนักเรียน ได้เต็มที่จริงๆ
คนอยู่ได้ทุกอย่างทุกความทุกข์ความลำบากหายไปเพราะอะไรความรักและสามัคคีนะก็เลยอยาก
ก็ขอให้กำลังใจน้องแอมนะคะในการปฏิบัติงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการสอนเรื่องการปฏิบัติงานในหน้าที่นะคะน้องปฏิบัติดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษาความดีนี้ไว้นะคะเพื่อที่จะพัฒนานักเรียนของเราและโรงเรียนของเราให้ดีหรือเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะหนูรู้สึกว่า อยากให้มีอาจารย์แบบเนี้ยแบบอาจารย์แอมอย่างเงี้ยเยอะๆแล้วก็ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานตั้งใจทำให้เราเข้าใจแล้วก็พวกหนูทุกคนในห้องหรือว่าเด็กนักเรียนทุกคนที่เรียนกับอาจารย์ก็จะพยายามตั้งใจให้กับสมกับที่อาจารย์เนี่ย ทุ่มเทให้พวกเราค่ะ
อ๋ออยากจะบอกอาจารย์ว่าหนูก็ขอบคุณอาจารย์มากที่ทำให้หนูชอบวิชาภาษาไทยมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกแล้วก็ มีความสุขกับการที่ได้มาโรงเรียนแล้วก็มีคาบภาษาไทยอยู่แล้วก็อยากจะบอกอาจารย์ว่าให้อาจารย์ทำแบบนี้ต่อไปกับรุ่นน้องทุกรุ่นเลยเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยที่สนุกมากจริงๆ
เห็นนะคะว่าชอบโพสต์ว่าโสดใน Facebook แล้วก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่ คอยเป็นครูใจดี ที่คอยแบบว่าแนะนำคอยหากิจกรรมดีๆ มาสอนเราเรื่อยๆ แล้วก็ ขอบคุณที่เป็นครูที่เตรียมการเรียนการสอนมาอย่างดี เพราะว่าเราจะเห็นอาจารย์แอมเนี่ยคอยพกสมุดจดรายละเอียดต่างๆ ว่าวันนี้จะสอนอะไรสอนสอนอะไรค่ะ
อยู่ด้วยกันมานานมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณที่เสมอต้นเสมอปลายมาตลอด ขอบคุณที่เตรียมการเรียนการสอนมาอย่างดี ขอบคุณที่พยายามเพื่อพวกหนูมามากมากมายขนาดนี้ค่ะ
ผมไม่เคยเรียนมต้นที่นี่ก็อาจจะยังไม่เคยเจอครูแอม แต่พอขึ้นมามปลายมาเจอเขาครั้งแรกก็ รู้สึกดีครับ ที่ได้เจอกับอาจารย์ที่เข้าใจในเราด้วย แล้วก็คุยกับเราเข้าใจ
อยากบอกอาจารย์แอมนะคะว่าอาจารย์สุดยอดมากสอนให้เด็กเปลี่ยนความคิดที่ ภาษาไทยที่ดูแย่กลายเป็นภาษาไทยที่สนุกขึ้นค่ะ หนูรักอาจารย์แอมค่ะ
ค่ะอยากบอกอาจารย์แอมนะคะว่า อ่า ขอโทษที่บางครั้งหนูไม่ได้ตั้งใจเรียนค่ะ แล้วก็อาจารย์แอมเป็นครูที่ดีมาก เข้าใจเด็กตลอด ก็อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ
ที่ครูทำตอนนี้มันดีแล้วรู้สึกว่าเอ่อ อยากให้ครูแบบว่าสอนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามัน มันสนุกจริงๆค่ะ แล้วก็อยากให้เป็นครูที่น่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
สำหรับหนูนะคะเอ่อ ความคิดหนูก็คือสิ่งที่ครูแอมอยากบอกนักเรียนนะคะ ก็คือคำว่า รักนักเรียนนะคะ เพราะว่าครูเขารู้สึกว่าครูเขาทุ่มเทให้กับนักเรียนมากๆอะค่ะสำหรับหนูนะคะ ที่อยากจะบอกครูแอมก็คือครูแอมคือครูภาษาไทยที่ the best ที่สุดเลยค่ะ
ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นใครทำอาชีพอะไร หรือทำหน้าที่อะไรอยู่ สิ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุด คือความรักเหมือนที่ครูแอมรักนักเรียน รักในความเป็นครู จนกลายเป็นครูครูจารย์เจ๋งของนักเรียนทุกคน
ถ้าอยากจะฝากก็คืออยากให้ทุกคนทำทุกๆคาบเรียนให้เป็นคาบที่มีความสุขที่สุด รอยยิ้มของเด็ก รอยยิ้มของเรา นั่นคือกำลังใจในการทำงาน เพราะว่าผมเชื่อว่าคนเป็นครูทุกคนเนี่ยมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ห้องเรียน ถึงแม้มันอาจจะมีภาระงานอื่น งานนอกที่ดึงเราออกจากห้องเรียน แต่ทุกครั้งที่เราไปอยู่ในห้องเรียน ผมเชื่อว่าครูทุกคนจะยังมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขเสมอครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำดีๆของชีวิตข้าราชการครูคนนี้นะครับ แล้วก็ ครูจะสัญญาว่าจะยังคงรักษารอยยิ้มนี้ไว้ตลอดไปตราบที่ยังเป็นข้าราชการครูอยู่ครับ
เด็ดสุดในย่านนี้
สุดจ๊าบไม่เหมือนใคร
ไม่มีใครเหมือน
แอบแซบทุกแอปพลิเคชัน
สุดยอดครูในดวงใจ
ครูโคตรดี
ครูสุดเจ๋ง
ภาษาไทยนะคะเป็นที่หนึ่งในใจของพวกหนูเลยค่ะ
Thailand Only
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year นะคะ
เต็มอิ่มกับภาพความสนุก โหด มัน ฮา รวมภาพความประทับใจในรายการ The Camp ค่ายหรรษามากกว่า ห้าสิบ ตอน ตลอดครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทีมงานรวบรวมมาให้ชม จะมีแคมป์ไหนบ้าง ติดตามในรายการ The Camp ค่ายหรรษา เสาร์ที่ เก้า และอาทิตย์ที่ สิบ มกราคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทาง ALTV ทีวีเรียนสนุก
อย่าลืมตามวัยรุ่งไปไหนไปดูงานบ้านเพื่อนที่
โรงเรียนโรงเล่นกลุ่มรักเขาชะเมาจังหวัดระยอง
สนามเด็กเล่นของเด็กที่นี่ก็คือชุมชน
ชุมชนก็คือสนามเด็กเล่น
ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แจงรอนของเรานะคะ
เออยาอย่าไป
นี่นะคะเป็นตั๊กแตนนะคะ ในวันอาทิตย์นี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่อง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี ค่ะ
หวังว่าการต้อนรับที่สนามบินจะสร้างความประทับใจแก่ทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย
เราเชื่อว่าท่านคงเคยได้ยินข่าว ประเทศไทยเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ในการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างดี
โดยผลการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อจัดอยู่ในระดับดีมาก พบอัตราการตายต่ำคือร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ซึ่งผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ สามารถหาย และกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
เราสามารถตรวจพบเชื้อในห้องปฏิบัติการได้ สองถึงเจ็ด วันหลังรับเชื้อ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการ ก็สามารถแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ สาม วันก่อนมีอาการ และหลังมีอาการประมาณ แปด วัน
จึงเป็นที่มาและขอให้ท่านต้องกักตัว สิบสี่ วันทันที หลังจากที่ท่านเดินทางกลับจากต่างประเทศ เพื่อสร้างระยะห่างทางสังคม มิให้เชื้อแพร่กระจายออกไปสู่คนไทยในประเทศ
หากท่านเองนะครับได้มีการติดเชื้อขึ้นมาโดยขณะที่ท่านเองก็ยังสวมหน้ากากอนามัยอยู่ ก็จะเป็นโอกาสที่จะแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้น้อยลง แล้วก็หากมีการติดเชื้อจริงๆจากคนที่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ คนที่รับเชื้อก็จะน้อยลงไป แล้วความรุนแรงของโรคก็น้อยไปด้วยครับ
เพราะวิธีการสกัดกั้นการแพร่เชื้อที่ได้ผลดีที่สุด คือการสวมใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือ